ขอทีมงานนครตาลสุม
นครตาลสุม
จงโชคดี 3 2 1 ไป นครตาลสุม หลายขอทีมงานกระรอกน้อย จงโชคดี 3 2 1 ไป ลง เอาไปเบิ่งกันได้
เอาเลยครับ กระรอกน้อย
3 2 1 ไป ไปเดินไป บ่นั่งฐานเลยนะครับ บ่เสียเวลาเลยนะครับ รูปลักษณ์แบบนี้ต้องชิงเบียดให้ไว
แอ๊ดเทวดานะครับ
ทุกคนเรียบร้อยแล้ว ความปลอดภัยของพี่น้องๆ
แอ๊ดเทวดา
ขึ้นสูงสูง ลงช้าๆ ทำคะแนนได้หลายๆ ขอทีมงานจงโชคดี 3 2 1 ไป ไปลูกไป ไป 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 หมดแล้วบ่มือ ไป 30 วิแล้ว ไปอีก ล่างไป ไปนะครับ ขึ้นสูงสูง
สามเทพนะครับ
ลงช้า
สามเทพ
ทำคะแนนได้หลายๆ ขอทีมงานสามเทพ จงโชคดี 3 2 1 ไป หลุดระดับหลุดองศากันไป